สวัสดีค่ะ พวกเราจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในป่าตองกันนะคะ ถ้าให้นึกถึงหาดอันดับแรกของภูเก็ตก็ต้องเป็นหาดป่าตองอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นหาดที่มีชื่อเสียงและครบครันสุดๆ เรียกได้ว่าเดินเที่ยวกันได้ทั้งคืนเลย มาดูกันดีกว่า ว่าทำไมหาดแห่งนี้ถึงมีชื่อเสียงมากขนาดนี้
หาดป่าตอง ตั้งอยู่ในตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต
หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของภูเก็ตที่มีชื่อเสียงมากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ
และยังเป็นสถานที่พักผ่อนที่มีนักท่องเที่ยวมากันตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ และแน่นอนว่าสิ่งที่นี่มีสิ่งอำนวยความสะอาด อย่างครบครันเลยค่ะ ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านดำน้ำ ร้านขายอุปกรณ์กีฬาทางน้ำต่างๆ นอกจากนั้นยังเดินทางเที่ยวได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ ชายหาดป่าตองนั้นเป็นชายหาดโค้งเหมือนรูปตัวยูยาวประมาณ 9 กิโลเมตร มีแนวภูเขาทั้งหัวและท้ายทำให้ช่วยบังคลื่นลมได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
น้ำทะเลใส สีเขียว เหมาะสำหรับเล่นน้ำทะเลเป็นอย่างมาก
ชายหาดป่าตองกลายเป็นชายหาดที่ขาวสะอาดตา ทอดยาวจนสุดตา
และยังมีกิจกรรมทางทะเลไม่ว่าจะเป็นเจ็ตสกี พาราซูท สปีดโบ๊ท เรือใบและอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวค่ะ หรือถ้าใครจะเหมาเรือหางยาวไปเที่ยวหาดใกล้ๆก็ได้ด้วยค่ะ แต่สำหรับคนชอบนอนชิลๆริมหาดก็จะมีทั้งเตียงผ้าใบและร่มหลากสีคอยให้บริการอยู่ตลอดทั้งแนวอีกด้วยค่ะ
ใกล้ๆกับชายหาดก็จะเต็มไปด้วยร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม และแหล่งช้อปปิ้งมากมาย เหมาะกับคนที่รักในแสงสีเสียงสุดๆ
ใครชอบบรรยากาศตอนไหนก็เลือกแบบที่ชอบกันได้เลยครับ รับรองว่าจะตอนไหนๆก็ดีงามเหมือนกันอย่างแน่นอนครับ
ต่อมาเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับหาดป่าตองคือหาดไตตังค่ะ หาดไตตังเป็นหาดที่แยกออกจากหาดป่าตองไปตามถนนหมื่นเงินประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ เป็นชายหาดที่สงบสุข มีสภาพความเป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไม่พลุ่งพล่าน มีความงามของหาดทรายสีขาวปลอดขยะและมลพิษ ซึ่งผู้มาเยือนนอกจากจะได้สูดอากาศบริสุทธิ์ชมความสวยงามของทะเล หรือดำน้ำดูปะการัง หรือทะเลที่สวยงามค่ะ แล้วก็ยังสามารถเล่นน้ำทะเลได้ในช่วงน้ำขึ้นอีกด้วย ซึ่งรับประกันได้ว่าหาดไตตังแห่งนี้จะเป็นแห่งหนึ่งในสถานที่ที่จะเพิ่มความสุขและกระตุ้นพลังชีวิตให้ท่านได้อย่างดี และปิดท้ายนี้พวกเราขอให้ทุกคนอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ